สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับหญิงในช่วง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีนะคะเซรั่มนะคะ แบบซองแบบราคาน่ารักพกพาสะดวกนะคะ ใช้ได้สำหรับทุกเพศทุกวัยจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยค่ะแท้ๆนี่เลยนะคะของ Snow Girl เอ็กซ์ แอล นะคะทุกคน Aging นะคะมีมีสารสกัดจากน้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะ มีคาเวียร์นะคะ แล้วก็มีวิตามิน บี สาม นะคะ ใช้ทุกวันหลังล้างหน้าเช้าและเย็นนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ดูอ่อนเยาว์เป็นธรรมชาติใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เนื้อเขาจะเป็นสีแบบ ขาวแบบใสๆแบบเข้มข้นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเป็นเซรั่มแล้วก็ตบๆลงไปในราคาหลักสิบนะคะ ดีมากๆ อยากให้คนไปซื้อไปตำนะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กอายุอยู่มัธยมไปถึงมหาลัยเลยนะคะ เด็กๆก็ ใช้ได้นะคะ ก็จะไปช่วยล็อกผิว ให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ มีผลิตภัณฑ์ผสม สนจากฝรั่งเศสด้วยนะคะทุกคนนุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใสดีมากๆนะคะ อยากให้คนไปซื้อไปตำนะคะ ในราคาหลักสิบนะคะ แบบซองนะคะ Snow Girl นะคะเขา collab กับเอลนะคะทุกคนทาได้ทั้งใบหน้านะคะ เซรั่มหลังเราทาล้างหน้านะคะ ทาได้ทั้งก่อนนอน แล้วก็ตอนเช้าก่อนเราจะทาครีม ทาครีมกันแดดนะคะ ดีมากๆนะคะ อยากให้คนไปซื้อไปตำนะคะ สามารถเข้าไปซื้อในเพจ Snow Girl ได้เลยนะคะ เขา collab กับเอลอยู่นะคะ แล้วก็ของมีจำนวนจำกัดนะคะทุกคน จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย